บริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัดสาขาละปูน ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับสาม หมู่ ห้า ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองละปูน จังหวัดลำพูน ปัจจุบันมีพนักงานตึงหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า คน มีคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ หก คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัดสาขาละปูน ได้เข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการของบริษัทเฮาจะเป็นจะใดนั้น เฮามาพ้อด้วยกันเลยเจ้า
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางบริษัทได้มีนโยบายจัดทำโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีพอเพียงขึ้น โดยจัดอบรมให้ความรู้ด้านการเกษตร และความรู้ทางด้านการเงินให้กับพนักงาน สนับสนุนเมล็ดพันธุ์และแบ่งปันพื้นที่ของบริษัทให้พนักงานทำการเพาะปลูกพืชผักในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ โดยการใช้เวลาว่างในช่วงพักหรือหลังเลิกงาน เพื่อให้พนักงานได้รับประทานผักปลอดสารพิษ ช่วยลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้เพิ่ม และเพื่อเป็นโครงการเตรียมวางแผนการสร้างอาชีพหลังเกษียณให้กับพนักงานของเราด้วยค่ะ
บริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัดสาขาละปูน ได้ประกาศนโยบายแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ เป็นคณะทำงาน และเป็นคนขับเคลื่อนโครงการตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติงาน กำหนดกิจกรรม ระยะเวลาดำเนินการ คนรับผิดชอบ และงบประมาณ การขับเคลื่อนโครงการ นายจ้างเป็นคนสนับสนุนงบประมาณ เมล็ดพันธุ์ พื้นที่ในการเพาะปลูก อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูกให้แก่ลูกจ้าง ทางคณะทำงานได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ลูกจ้างเข้าร่วมโครงการ โดยการจัดกิจกรรม Kick Off แรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
สวัสดีครับ ผมนายนาวีพิงคสัน ประธานคณะกรรมการสวัสดิการบริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัด สาขาลำพูน ปัจจุบันเรามีพนักงานเข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีพอเพียง มีจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ประกอบไปด้วยพนักงานหน่วยงานต่างๆ และพนักงานใกล้เกษียณอายุ ห้าสิบ กว่าคน โดยใช้ช่วงพักกลางวันหรือหลังเลิกงานที่จะมาช่วยกันเพาะปลูกดูแลแปลงผัก ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ผักกาด โหระพา ถั่วฝักยาว ผักชี ต้นอ่อนทานตะวัน และผักสวนครัวต่างๆอีกมากมาย นอกจากพนักงานของเราจะได้ทานผักปลอดสารพิษแล้ว เรายังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดกับสมาชิกในครอบครัว สามารถลดค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้นอกเหนือจากงานประจำครับ
ทางคณะทำงานมีการอบรมเพื่อความรู้โดยเรียนเชิญวิทยากรจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงดอกเตอร์เทียมโชควัฒนา สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์จังหวัดลำพูนมาให้ความรู้กับลูกจ้าง และเรียนเชิญวิทยากรภายในคุณประคองเครื่องพนัสเปิ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์เปิ้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักสวนครัวเปิ้นเอาความรู้เรื่องการเพาะปลูก การผสมดินปลูก การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การทำปุ๋ยชีวภาพ การดูแลรักษา ตลอดจนการเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยอบรมทั้งทฤษฎีความรู้และการลงมือปฏิบัติจริง นอกจากความรู้ที่ลูกจ้างจะได้รับจากการฝึกอบรมแล้ว ทางคณะทำงานยังมีการทำหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำสนับสนุนให้ลูกจ้างเกิดความคิดสร้างสรรค์บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บอกว่าจะเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ในส่วนของการผลิต หรือวัสดุเหลือใช้จากที่บ้านนำมาเป็นภาชนะสำหรับการเพาะปลูก การนำเศษใบไม้ เศษอาหารในบริษัทมาทำปุ๋ยชีวภาพเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการดำเนินการ และลดปัญหาการจัดการขยะ และทั้งหมดนี้เป็นด้านการดำเนินการของคณะทำงาน โครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของบริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัดสาขาลำพูน ด้านความสำเร็จของโครงการ ผลจากการส่งเสริมให้ลูกจ้างมีการปลูกพืชผักสวนครัวที่หลากหลายชนิด ผลผลิตที่ได้ลูกจ้างนำมาแลกเปลี่ยนกัน นำปิกไปยากกับข้าวกินที่บ้านกับครอบครัว ช่วยลดรายจ่ายในครอบครัว ผลผลิตบางส่วนทางคณะทำงานยังมีการดำเนินการสาธิตการทำเมนูอาหารจากผลผลิต เพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพ เสริมสร้างรายได้ นอกเหนือจากงานประจำ นอกจากนี้คณะทำงาน ซี เอส อาร์ ยังไม่ได้มีการแจกเมล็ดพันธุ์พืชให้กับลูกจ้าง เพื่อนำความรู้ไปต่อยอด ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานและวันหยุดให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกผักสวนครัวที่บ้าน และนี่คือ ที เอ็น แอล เอ็กซ์ แรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง บริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ จำกัดสาขาลำพูน ขอบคุณเจ้า